นั่งได้หรือไง
ลองดูแม่ไอ้นี่มันหน่วยก้านดี ชมการให้รำครับจากดาวตลกน้องเต๋าหรือ คุณอโนไทยอเนกลาภ ลูกชายของดาวตลกมนตา ลูกชายของคุณแม่ติ๋ม เห็นรำสวยอย่างนี้เนี่ยเรียนอยู่นาฏศิลป์อ่างทองครับ
อู้ลิง
พ่อกับแม่ส่งให้ไปเรียนหวังจะให้เป็นพระพระราม
เออ
แต่ความมักใหญ่ไฟสูงของเขา
เป็นไรอ่ะ
เสือกไปเรียนลิง ก็จะไปเป็นพระเอกได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
คนพ่อคนแม่เขาเป็นตลก
ชาติตระกูล
ลำสวย
ดูเหลี่ยมครับการย่อการตีวงครับ
โอ้โหย่อเยอะไปแล้ว
ถ้ามันนั่งได้อายมันตายเลย
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่รบแล้วนะ
ไอ้ไอ้ อะไรเนี่ยแกอะไรแกอะไรขอดูนี่มานั่งเก่ามาถีบมันยังไงกันลองคุยกันหน่อยดิ
แกเห็นฉันด้วยเหรอ
เห็นดิผมเกิดวันอังคาร
เห็นผีอ่ะ
ใช่
นี่ไม่ใช่อะไร
ไม่
ที่ที่นี่มันคือที่ของฉันรัตนบัลลังก์นี้ต้องคำสาปไว้แค่ใครไม่ใช่รัตยาตัวจริงนั่งไม่ได้
เปลี่ยนไม้นี่ไม้นี่พูดมัวเว้ย เอาเอา
ไม่มีใครนั่งได้
แต่ว่าแต่ว่าบัลลังก์ต้องมีเจ้าของ
ไม่เห็นมีใครนั่งได้เลย
ก็เขามาเขาเต็มบ้านเต็มเมืองโดนที่ไหนใครนั่งได้บ้าง
ใครล่ะ
ดูสิ
โอ้ยชุดส้มผมว่าไม่เอาแล้ว
ไม่อ่ะ
น่าจะเข็ด
ไอ้นู่นวิ่งไปนู่นแล้วไปเอาไป
นี่ทำไมแม่ชุดสีทองนั่งบ้างเนี่ย
เอาคนนี้นั่งเหรอ
เออแม่ขึ้นมาบ้างนะ
เออ
ไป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 เนี่ย
เอา
ฉันชอบเขาเล่นนะ
เป็นไง
โอ้ยตอนหึงผัวเล่นเหมือนน่าดูเลย
ปากดี
เออเอาอาดาบนี้เนาะไอ้ผัวมีแม่น้อย
เอ้ย ไป
อย่างนี้อ่าผัวคุยคนอื่นน่ะ
อย่าไปว่าผีตุ๊ดครับ
ไอ้ยี่นี่เขาเป็นใคร
เขาบอกผี
อ๋อลูก
ลูกลูกลูก
ผีผีบริสุทธิ์
เขาเป็นคนช่างพูด
เขาเป็นคนช่างพูด
ก็ลูกฉันเองพันเอ่อกฤษดา
กฤษดา
ลูกลูก
ตอนเด็กๆกับขวบสองขวบเห็นท่าจะไม่พูด
ลูก อ้าวแล้วทำไง
ฉันก็เลยเอาตีนตบปาก
เขาไม่ได้เอากบตกปาก
เอากบเอากบเหรอ ทีนี้มาพูดจ้อยเลย
อ๋อพูดจ่อยๆเลยนี่
อืม ไม่มีใครนั่งได้แล้วใครจะก็ ไป ไป
ไอ้ อะไร
พี่ต่อยพี่ต่อย
พี่จ่อย
พี่ต่อย
น้องเอ็กน้องเอ็ก
โอเคเนาะ
เออองค์หน้ารังสรรค์
เออนี่เหมือนหล่อเหมือนพี่ต่อยเลยอ่ะ
จ่อยไหนเลย
พี่ต่อยมาลองทำไง
หน้าเขาคล้ายๆเฉย
นี่นี่ไอ้ไอ้หนูคนนี้นั่งได้
ฮะ
ไอ้นี่นั่งได้
นั่งได้
เออ
แต่ว่าเรียกเขามานั่งทำไม่ต้องออกมาถีบแล้วนะ
จะมานั่งไม่เข้ามาทีมันยังไงอยู่หรือเปล่าจะมาต้องของแลกเปลี่ยนกันบ้างเครื่องเซ่นไหวมีไหมล่ะ
จะเอาอะไรบ้างล่ะ
ข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
หมูเห็ดเป็ดไก่ด้วยอ่ะ
เออได้อย่างนั้น
ขนุนข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูก
เอาน้ำมาด้วย
เอาน้ำอะไร
แล้วก็ หาอะไรมาบำรุงหน้าซะหน่อยฉันก็อายุเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ครีมมันก็ไม่น่าจะทันนะเอาอะไรที่มันฉีดแล้วเข้าไปตึงๆไปหนึ่งเขาเรียกอะไรอะไรถอกถอก
โบท็อก
เออโบท็อก
เคยฉีด
เคยฉีดมาแล้วประมาณห้าสิบยู
โอ้โห
นะฉีดที่หน้า
เออ
แต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหน
อุ้ย คอเท่านั้น
ทุกวันนี้ยังหาที่ไม่เจอ
เออเอางี้เดี๋ยวทำไปให้ก็แล้วกัน
ตกลงตามนี้นะใครเขาทักอีกไม่ออกมาอีกเลยนะ
ตกลงตกลง
โอเค จอย
จะนั่งได้หรือเปล่า
นี่ไปนั่งได้
นั่งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเป็นเจ้าเฮ้ย เอ้า มึงลวกไหมนี่หว่า
โดนฉีก